วันนี้พี่มีรถคันใหม่เลยนี่
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
เออเออโอ๊ย
นี่พี่มีรถใหม่ให้หยกขี่
ปึกคักเนาะ
เอายัง สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมก็หลาย EP แล้วที่เราลงคลิปมานะครับผมก็มีน้องๆถามไถ่มาว่าไม่ทำทริปคู่รัก EP ต่อไปเหรอครับต่อไปน่าจะเป็น EP 5 ป่ะใช่ถูกต้องแล้วครับผมกำลังจะทำเป็นคลิปทริปคู่รักแน่นอนอ่ะต้องมีรถให้หยกขี่ใช่ไหมล่ะวันนี้พี่มีรถคันใหม่เลยคันใหม่เลยใหม่เลยคันใหม่เลย นี่
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
CBR 1000 RR Fireblade SP ตัวนี้คือเป็นตัวท็อปของค่าย Honda แล้วเป็นจ่าฝูงเลยเกิดมาพร้อมแข่งเลย Born to Race เลยนะครับผมก็คือเกิดมาเพื่อแข่งนั่นเองทุกคนกับผมได้เห็นพร้อมๆกันวันนี้เลยคือหยกเคยขับแต่รุ่นเก่าตัวเป็นตัวนั้นนะครับผมของตำรวจตั้มแต่ถ้ามันได้เห็นคันนี้พี่ว่ามันต้องดีใจจนทำตัวไม่ถูกแน่นอนเลยเพราะว่าพี่เห็นเองพี่ก็โอ้โหทำไมมันหล่อจัง First Impression ที่เราเห็นมันเหมือนแบบรถที่แบบเฮ้ยนี่คือรถในสนามแข่งเรียบร้อยแล้วมันใช่รถขี่บนท้องถนนหรือวะเนี่ยดูครับผมมีอก winglet ท่อคือพร้อมเลยนี่คือรถสนามเกิดมาเพื่อเป็นรถสนามเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปหาไอ้หยกกันว่ามันจะทำหน้าตายังไงเดี๋ยวปิดตามันรออยู่นี่นะ
เออเออโอ๊ย
นี่พี่มีรถใหม่ให้หยกขี่ทริปคู่รักเราละหยกอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงหนึ่งสองสามนี่
ปึกคักเนาะ
เป็นไงชอบไหม
หูสุดยอดเลย
ฮะ
เล่นอะไรนี่มันใหม่ตรงไหน
เอาหน่อยเอามาปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์หันข้าง
เคยขับแล้ว กูเหมือนคนปิดตา
เอายัง
Oh my God!
เคไปเอามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่พี่หามาให้หยกเลยนี่ระบบ number one ของเราวันนี้ได้ขี่เลยเป็นไงสวยไหม
ใช่เหรอ ไปดิ
ไอ้ยะเป็นไงจะขี่ไหวไหมมันทำไมมันคันใหญ่จังไหวไหมลองตั้งรถดิเฮียรถคันละล้านกว่าเลยนะสวยไหมถ้าเปรียบเทียบกับคันนั้นเป็นไง
ลายเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยน
สี tricolor ก็คือประกอบไปด้วยสีนี่แดงน้ำเงินและก็ขาวก็คือนี้แหละแดงน้ำเงินขาวนะครับเป็นสีไตรนั่นเองไตรก็คือ3สีก็คือสีนี้จะมีเฉพาะ
น้ำเงิน
CBR 1000 RR Fireblade SP เท่านั้นก็คือถ้าเป็นตัว Standard CBR 1000 RR เฉยๆจะเป็นสีดำหมดเลยถ้าเห็นสีนี้คือบอกเลยว่าเป็นตัวที่
อ๋อ
Born to Race เกิดมาเพื่อแข่ง
คือมันเป็นที่สุดของที่สุดของ Honda แล้ว
ที่สุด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 คือ number one ของ Honda เลยเกิดมาเพื่อแข่ง
ถ้าเปรียบเป็นสัตว์เป็นอะไร
ตัวนี้เหรอไม่ใช่สัตว์ครับมันคือกันดั้มค่ายเดียวกับเซเลอร์มูนอ่ะช่างมัน
อ่า
นี่เป็นไงสวยไหม
ปุ่มเสียบกุญแจอยู่ไหนอะ
มันไม่มีมันเป็นตัวใหม่ที่สุดเลยมันเป็นกุญแจ keyless แบบรีโมทพกติดตัวก็สามารถสตาร์ทได้เหมือนรถยนต์แหละ
ใช่เหรอไหนลองสตาร์ทดิ
นี่ไงวิธีสตาร์ทง่ายๆเลยที่จะบอกเราไว้ติดตัวเท่านั้นแล้วก็มาตรงนี้เราแค่กดแค่นั้นเอง
เฮ้ย
แค่นี้ก็พร้อมแล้วสตาร์ทดิ
สตาร์ทไงวะ
เดี๋ยวพี่พาไปทริปไปถ่ายรูปอันดับแรกเรามีรถใหม่นี้เราต้องไปบอกย่าโมให้ย่าโมรู้ก่อนย่าโมช่วยดูแลเราแล้วก็ฝากรถคันนี้ด้วยว่าอย่าไปตำวัวตำควายที่ไหนนะ
นรกอ่ะ
ไปแต่งตัวเลยแต่พี่ขับก่อนนะถ้า feel อะไรยังไงเดี๋ยวพี่บอกโอเคไหมยกขับตัวนี้คันนี้
ได้
Feel แรกนะครับผมของการขับขี่เลยก็รู้สึกว่ามันขับง่ายมากเลยทุกคน คือแบบเอาเป็นว่าถ้าขับบิ๊กไบค์คันไหนได้มาขับคันนี้คือง่ายมากเลยนะ มันรู้สึกเบา ถามว่าหมอบมากไหมก็พอประมาณนะครับ ก็ด้วยความที่มันเป็น racing มันก็ค่อนข้างที่จะหมอบอยู่ แต่ก็ไม่ถือว่า ก้มเยอะ ส่วนร่องเวลาเราหมอบอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บท่าได้สวยนะครับ มันเก็บท่า position ได้ดีเวลาเราหมอบนะครับ quickshift รู้สึก นิ่มมาก การทำงานของวาล์วท่อก็ไม่ได้เงียบเลยนะ ท่อเดิมๆอย่างเงี้ย พอเราขับมาสักถึงได้สักรอบถึง5 ถึง 6 พันเนี่ยครับ รู้สึกว่าท่อจะแบบ มีเสียงที่ดังขึ้น โช้คหลังนิ่มมาก ขับผ่านลูกระนาดได้แบบแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ โช้คไฟฟ้าเรากำลังเดินทางไปอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อยู่ที่มทส ท่อวาล์วไอเสียเปิดดังโคตรดีอ่ะ ออกทริปไก่หยกขับรถช้าช้าตลอดเลยครับทุกคน ขับรถไก่หยกง่วง ไม่ง่วงก็เบื่อ โคตรมันเสียงโคตรเล้า เวลามันรอบประมาณ 6,000 รอบอะครับ มันจะวาดวาดเลยท่อ เฮ้ยโบกทำไมวะโบกทำไมวะเฮ้ยจอดด้วย
ว่าไงว่าไง
เปลี่ยนกันขับบ้าง
เฮ้ยอยากขับเหรอ
เฮ้ยอยากขับสิ
โอเคโอเครถไม่เยอะแล้วเดี๋ยวลองขับดูนะแต่เกียร์มันจะ reverse นะเหยียบขึ้นเนี่ยเป็นเกียร์หนึ่งเหยียบลงเป็นเกียร์สองเหยียบลงเกียร์สามเหยียบลงเกียร์สี่ก็คือเกียร์สนาม
อ่ะ อ๋อมันจะสลับกันกับ
สลับกัน
ที่มี quickshift ไปจำได้หมดแล้วดู
จำดีๆถ้าจำผิดล้มแปะสตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทเลย
ฮ่าอย่างงามอย่างเท่โอ้ โคตรเท่ครับผม ตามพี่มา พี่พาไปดูอุโมงค์ต้นไม้ feeling การขับขี่คันนั้นกับคันนี้ก็แปลกนิดนึงครับคันนี้จะเป็นดูสูงๆหน่อยแล้วก็ผอมๆนะครับส่วนตัวนั้นจะเป็นแบบตัวหนีบถังจะรู้สึกว่าอ้วนแล้วก็กระฉับกระเฉงเหมาะสำหรับเทโค้งมากกว่านี้ ไอ้อย่างเท่ ต้องหลงเกียร์ปะน่ะหลงเกียร์ปะน่ะฮาน่าฮาน่าหลงเกียร์ อย่าหลงเกียร์นะ โคตรสุดอะครับรถทำไมมันสวยกว่าคน นี่ถึงแล้วนะอุโมงค์ต้นไม้ ตอนนี้วิวกำลังดีครับทุกคน ดวงอาทิตย์กำลังตก ดวงอาทิตย์รัดขอบฟ้า
ก็ถึง Airplane Park เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงขับขี่วันนี้
ความรู้สึกนะ
ความรู้สึกตั้งแต่คล่อมจนถึงตอนนี้เลย
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งรถอะมันสมดุลกับเราพอดีเป๊ะเลยคือแบบมันไม่ได้จิกแบบจิกจ๋า
อ่าฮะ คือลองมาดูเท้ายกสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้หยกสูง 169 ค่ะ
โอ้โหเกือบจะเต็มเท้าทั้ง
เกือบจะเต็มเท้า
สองข้างเลย
ใช่
อันนี้คือผู้หญิงสำหรับผมเองก็มีหย่อนขานิดนึงเลยแหละคือแบบขาเหลือครับผมก็ 177 คือสบายมากเลยการคล่อมไม่ต้องบัลเล่เลยรถหนักไหม
ใช่ไหม คือสบาย ไม่หนักค่ะ เบานะลดน้ำหนักเบา
ไม่หนัก อ่าฮะ
เวลาขับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนรูปร่างมันอะใหญ่นะ เหมือนมันจะหนักแต่ว่าพอเราขับปุ๊บเอ้ยทำไมเราเหมือนว่าเราคุมรถได้
อ่า
มันไม่หนักเกินไปเหมือนที่เราคิด
ขับขี่ในเมืองพี่ได้ขับในเมืองคือแบบจะซอกแซกวอกแวกง่ายเลยซิกแซกได้สบายๆแซงได้ปกติเลยใช่แล้วไม่มีความร้อนด้วยนะคือปกติแล้วซูเปอร์ไบค์ตัว
ใช่ไหมเออหยกขี่ตามพี่เลย จริงดิ
1000 ซีซีเนี่ยคือต้องบอกเลยได้รับปัญหามากๆเลยเวลาเราจอดไฟแดงมันก็เป็นปกติใช่ไหมแต่ตัวนี้ถือว่าไม่ร้อนเยอะอะเอาเป็นว่าทนได้ขนาดแบบแดดประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะติดไฟแดงเยอะๆก็ยังถือว่าไม่ร้อนมากช่วงนี้เนาะแล้วเป็นไงรูปโฉมคิดว่ายังไงมีประทับใจชอบตรงไหนบ้าง
อืม ใช่ใช่ หยกชอบหน้ากากมันหน้ากากมันนี้ชอบสีแล้วก็ดีไซน์มัน
ชอบเพราะ
หยกชอบตรงนี้มันแก้มมันอ้วนๆอุ้งๆอ่ะ อุ้งๆเหมือนแมวน้ำอ่ะมันมีแก้มอ่ะ
ก็คือตั้งแต่ fairing เนี่ยใหม่หมดทุกอย่างเลยก็บอกได้ว่าคันนี้คือ all new all new ก็คือใหม่ทุกอย่าง all new CBR 1000 RR
อือหือ มี
Fireblade SP ใหม่หมดทั้งคันเว้นแต่ขอบล้
ยกเว้น เดิมเหรอ
อจะเป็นขอบล้อหน้าที่มีขนาดเท่าเดิมแค่นั้นเองส่วนล้อหลังยางก็มีขนาดเพิ่มขึ้นจากเดิม190เป็น200เรียบร้อยแล้วนอกนั้นก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่อง aerodynamic โช้คอะไรเอ่ยทุกอย่างจานเบรกอะไรทุกอย่างเลยมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังทุกคนจะเห็นได้เลยว่าโฉมเนี้ยนะครับผมมีเสน่ห์ก็คือจะเป็น winglet ตัวนี้เลยซึ่งก่อนไปล้วงอะไร
เฮ้ยมันลงได้ลึกมากอ่ะมันตั้งเท่านี้อ่ะ
เอาเทคโนโลยีจาก MotoGP มาทั้งหมดเลยนะครับผมช่วยให้แรงกด downforce ลงนะครับก็คือช่วงที่รถเรามีความเร็วประมาณ200 กว่าๆนะครับตรงนี้จะช่วยกดรถเราให้ติดชิดกับพื้นแล้วเวลาเราเข้าโค้งซ้ายขวาเงี้ยเขาจะมีการกวาดลมกวาดอะไรได้ดีขึ้นแต่ละรายการเนี่ยคือต้องมี winglet มีครั้งหนึ่งที่
ใช่ใช่
MotoGP เขาไม่ให้มี winglet นะนักแข่งก็ขับรถไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะเพราะว่า winglet เนี่ยเหมาะสำหรับนักแข่ง MotoGP มากแล้วก็ยกเอามาใช้ในท้องถนนบ้านเราเลยนอกจากจะช่วยแล้วก็ยังหล่ออีกต่างหากไฟเห็นไหมไฟเนี่ยไฟตัวนี้จะเป็น
ไฟเหมือนลูก
LED projector ก็ให้ความสว่างแบบสุดยอดมากเลยนะครับผมเทคโนโลยีนี้ถือว่าเป็นค่ายแรกๆเลยไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น LED นะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยกุญแจอยู่กับหยกใช่ไหม
อ่า
เราแค่เอากุญแจนะครับไว้ใกล้ๆแล้วก็มาดูตรงนี้ก็กดปุ่มนี้นะครับผมปุ๊บ มันก็จะติดนี่ก็จะติดขึ้นมาเลยแอบงงสงสัยเหมือนกันว่าเปิดไฟเลี้ยวยังไงดันตัวนี้เอ๊ะไม่ได้ว่ะสุดท้ายอยู่ตรงนี้มันอยู่ด้านล่างนะครับผมไฟเลี้ยวตัวจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ไปดูไฟเลี้ยวสว่างมากนี่
เออหยกยังงง
นี่เวลาปิดก็หมุนนะครับผมใช้มือเนี่ยหมุนไปข้างหน้าแล้วมันก็ดับมาลองดูว่า
หมุนไปข้างหน้า
keyless ตัวนี้จะใช้งานอะใกล้แค่ไหนเอาไกลดีกว่าหยกไปไกลเรื่อยๆเลยตอนนี้กุญแจกับหยกใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวนะ 1
ไปไกลๆกี่เมตร
19
19ไม่ติด9ไม่ติด8ไม่ติด5เขาไม่ติดไม่ติด โอ้โห
โอ้
ระยะ1 เมตรนะครับ
ไม่ถึง1 เมตร1 ไม้บรรทัด
ประมาณนั้นนะครับผมห่างจากตัวรถประมาณนี้นะครับถึงจะสตาร์ทติดมาดูเรื่องเทคโนโลยีต่อมาปั๊มใหม่นะครับผมรุ่นใหม่ก็จะมี Brembo มาให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยไม่ว่าจะเป็นปั๊มข้างบน Brembo เรียบร้อยแล้วเบรกอยู่ดีไหมอยู่ดีมากเลยกดไปประมาณ106
เลย
108เมื่อกี้แล้วก็แค่แตะก็อยู่เลยถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนเลยโช้คก็เป็นโช้ค
ด้านเบรกเปลี่ยนปะ
Öhlins นะครับผมหน้าหลังเป็นไฟฟ้าเลยมี sub tank ตรงนี้ด้วยจานเบรกก็จะมีความใหญ่ขึ้นเป็น330มิลแล้วก็หนาขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้จานจะหนาขึ้นให้เบรกได้ดีนั่นเองการสะบัดตัวนี้ก็จะเป็นการสะบัดไฟฟ้าให้นะครับผมทำงานได้ดีมากช่วงขับเราไม่รู้เลยว่ามีการสะบัดนะแต่มันจะรู้ต่อเมื่อแบบตอนเรามาเข็นอย่างเงี้ยแหละจะรู้สึกเลย
มันหนืด
แต่พอเวลารถสตาร์ทแล้วออกไปแล้วมันคล่องแคล่วนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็น CBR 1000 RRR นะครับผม Fireblade SP ตัวนี้จะแถมเป็น Quick Shift มาให้แต่ตัวธรรมดาไม่มี Quick Shift ใช่ตัวนี้เป็นบนล่างนิ่มมากๆเลยแล้วการพักเท้าของจุดพักเท้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตำแหน่งใกล้กันกับเกียร์โยงหรือว่าเกียร์สนามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมองศาใกล้เคียงกันมากแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนได้แต่ผมว่าองศาเนี้ยเหมาะเลยเฟรมตัวนี้จะทำมาจากอลูมิเนียม
บนล่างใช่ไหม
diamond แข็งแรงแล้วก็เบาขึ้นนะครับแล้วก็นี่ swing arm จะประกอบไปด้วยอลูมิเนียม18 ชิ้นแต่ละชิ้นจะมีความหนาและบางไม่เท่ากันใช่แล้วมีทำการเชื่อมต่อเข้าหากันใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับผมแต่น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมเพราะว่าใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับ
อันเดียวนี่
MotoGP ตัว R213V นั่นเองคือแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลยนะครับผมคนที่ชอบขี่ซูเปอร์ไบค์เสน่ห์ของบิ๊กไบค์ก็คืออยู่ที่ท่อ Honda ได้ร่วมมือนะครับผมกับ Akrapovic ได้พัฒนาท่อไอเสียที่มีคุณภาพให้ กับ Honda โดยตรงเลยนะครับผมก็เลยเป็นตัวนี้ออกมา ซึ่งหยกเห็นไหมตอนที่หยกขับประมาณ 6,000 รอบ เสียงนี่ดังขึ้นกว่าเดิมเลยจากขี่มาเงียบๆแล้วพอถึง 6,000 มันจะโวกอะไรประมาณนี้เราขี่เข้าหมู่บ้านไม่มีใครรู้ว่าเราใส่ท่อลั่นเบรกหลังก็เป็น Brembo นะครับปากข้างโลโก้ขาวตรงนี้
โอ้โหไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย
ใช่ เครื่องข้างในก็มีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ID ไอเสียลิ้นเร่งลิ้นอะไรทุกอย่างพัฒนาใหม่หมดเลยมาถึงตรงนี้มีระบบระบายความร้อนด้วย oil ด้วยเพิ่ม oil ขึ้นมานะครับผม oil ก็จะมีด้านล่างตรงนี้เลยตัวเดิมไม่มีนะเอาไม่ได้โกหกจริงๆมาดูเห็นไหมครับผมมีเฉพาะหม้อน้ำตัวนี้จะมี oil เพิ่มขึ้นมานี่การดีไซน์ท่านั่งจัดท่านะครับผมก็มีการจัดท่าออกแบบมาให้สำหรับคนที่เป็นนักแข่งโดยตรงเลยมันถูกสร้างมาเพื่อนักแข่งใช้แข่งใช้ขี่ในถนนทั่วไปได้ Born to Race นะครับผมมัน Born to Race ยังไงถ้าจัดท่านั่งท่าตรงเนี้ยก็คือคางหมวกกันน็อกเราจะวางตรงนี้พอดีเลยมันจะเป็นท่าที่
ไหนลองดิ
position มุด aerodynamic ได้อย่างดีเลยนะครับผมนี่หน้าจอก็มีการออกแบบแบบใหม่เลยคล้ายกับรถแข่งเลยนะครับผมหน้าจอรถแข่งใหญ่มากแล้วก็มีการบอกรอบนะครับรอบตัวนี้จะอยู่ที่ 16,000 รอบเลยมีการบอกค่าสิ้นเปลืองน้ำมันบอกทริปความร้อนไฟต่ำไฟสูงแล้วก็มีการปรับ traction mode ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับก็กดแช่เข้ามาก็จะเข้าไปสู่โหมดเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะขี่โหมดแบบไหนยกสงสัยตรงไหนอีกไหม
สงสัยตรงไหนหรอ เนี่ยพี่เลโชกล่ะพูดถึงโชกยัง
โช้คหลังตัวนี้ก็จะเป็น Öhlins เหมือนกัน Öhlins TTX นะครับผมโดยยึดกับ
โอลินนี่หว่า
swing arm หลังเข้ากับตัวเครื่องเลยเพื่อลดการซับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยปกติเขาจะมีการยึด swing arm เข้ากับ frame รถแต่ตัวนี้มีการพัฒนาใหม่ก็คือยึดจาก swing arm เข้ากับตัวเครื่องรถ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับ CBR 1000 RRR Fireblade SP นะครับผมก็เทคโนโลยี MotoGP ผู้หญิงตัวเล็กๆตัวแค่นี้ก็ยังสามารถขับขี่ได้ใครที่อยากจะลองขับขี่ก็สามารถติดต่อที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศเลยโอเคยกมีอะไรอีกไหมกุญแจไปแล้วใช่ปะ โอเคยึดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดูแลดีๆนะจัดให้แล้วดูแลดีๆนะ
เดี๋ยวจะเอาพี่เลลงมานอนด้านล่างเอานอนนอกบ้านนอนกับอูฟูด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอารถขึ้นไปนอนข้างบนบ้าน
อะไร นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะผมถ้าเรามีโอกาสได้ไป test ในสนามก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ feel ขี่ในเมืองก็บอกได้เลยว่าเอาอยู่ขับง่ายขับคล่องขนาดผู้หญิงตัวเล็กอย่างนี้ก็ขับได้นะครับผมสุดยอดไปเลยชอบไหมรักไหม
รัก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บรถจุ๊บรถ
<laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ถ่ายแบบไหม
ถ่ายเถอะตอนเนี้ย